Double kill. Triple kill.
Mega kill วู้ฮู้
You have defeated an enemy.
เข้าเข้าเข้าเมดเข้า
Triple kill.
โอเค สวย เมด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 ต้องเดินกับผมแล้วมาดักพุ่มดักพุ่มดักพุ่ม ค่ะ เมด สวย เรียบร้อย
All right, I'm ending this now.
เฮ้ยไอ้ไอ้สองคนนั้นเมื่อไหร่จะมาจ๊ะ บูมันบูมันบูมัน เออมันจะได้จนจนดักต่อดักต่อ บนบนบนทาชิบน
Death, you never.
ป้อมป้อมป้อม ต้องต้องต้องทำให้มันจนที่สุดนะครับ เป็น carry สองอ่ะ เราจะมามัวแบบว่าไอ้นี่ไม่ได้นะครับกลางแดงต่อแดงต่อ เล่นอย่างเงี้ย แล้วพวกคุณจะเก่ง แบบคนดาวน้อยนะ เวทป่ายับยับ
Over. Time to die.
สวย นั่นแน่กูไม่มีไม่มี skill ไม่มี skill แค่หยอกเล่น เออแค่หยอกเล่นไม่มีอะไรหรอกไปกลางวะ ป้อมกลางจะแตกแต่ไม่มีคนตีป้อม ตีป้อมหน่อยไอเน็ต ผมเชื่อมั่นในนายตีแป๊ะเดียวแป๊ะเดียวโบ๊ะโดดยัด นี่ผมยังไม่กลับบ้านเลยนะ นี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะบัตเตอร์ไฟเนี่ย มีมี โอ้แม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย
Double kill. Triple kill.
อย่าแย่งเออมันมันมัน mega kill วู้ฮู้ หนึ่งต่อห้าไปดิ หนึ่งต่อห้าว่ะเฮ้ย มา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  mega kill ไปเลย โอ้ขอโทษนั่นนั่นแน่ อ่าชิบหายแล้ว ไม่นะ กูออกเกียวไม่ทันไม่ได้ตังเกียวเอ้ย เห็นตาคิวแต่แพ้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้โหสลิมสลิมใจเย็นๆก่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ตาย เออสวยสวยสวย ไม่ได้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 อุ้ยสวย
Time to die.
มีกำลังเข้าใจเย็นตีป้อมบอย ตีป้อมเลยตีป้อมจบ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 เออ โคตรโหดเลยบัตเตอร์ไฟนี่ บักหรือเปล่าวะ มาขนาดนี้ คือถ้า carry สองปุ๊บผมจะหยิบ บัตเตอร์ไฟมาต่อเลยนะ เออ มันเป็นความผิดพลาดนะที่
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย